โอ้ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมข้างนอกตู้เนาะ อันเป็นสี่เหลี่ยมนี่ มีแต่อยู่หม่องนี้เนาะตู้ มาปานว่าคนเฮ็ดนะ
<laughs> แต่ว่าผู้สังกะสาญาสังกะสีคนหน่อย แต่โบราณ
อืม อันอยู่อยู่หันน่ะ ประตูบ่จูดคือคักแท้แปลนคักแท้นะ
อยู่เลยคนหน่อย
<laughs> อยู่หันแหละ
<laughs>
หมุนกูว่ากองขี้เหงื่อไว้
คันจูดเราต้องได้อนามัยก็คนหน่อย
โอ้
คันจูดเราต้องได้มากวดให้มันเกลียงบ่ให้มันมีมีอันน่ะขี้ดำ
อืม
ให้มันขาว
โอ้สาธุอนุโมทนามเด้อตู่เด้อ
ดู
แปลนคักหลาย มาอยู่ประจำอยู่นี่ติตู่
<laughs> คนน้อยก็ตะกี้คนน้อยเขาอยู่ประจำเดี๋ยวนี้คนน้อยเดียว ตะกี้คนน้อยนอนอยู่ที่ก็คนน้อย
อืม นอนอยู่ทั้งผู้พี่บ่
โดย นอนอยู่นะป้าดงเนี่ยนะคนน้อย
หาอยู่หากินก็อยู่นี่เนาะ
โดย แล้วก็เนื้อที่ปลูกฝังก็อยู่นี่คนน้อย
อืม
เนื้อที่อยู่นี่นี่เก้าร้อยแปดสิบสี่เฮกตาร์หมดเลยคนน้อยเนี่ย
อืม ปลูกมันวะ
ปลูกกันนะไม่วิกคนน้อย
เอ
อันไม่วิกนำทางเนี่ยคนน้อยปลูก
อเดี๋ยวไปเห็นอยู่หันนะ
อันนี้แม่นไม่คนน้อยปลูกมานะนะ
โอ้สาธุ กกกก
คนน้อยทางกาทางปลูก
อืม
ปลูกแล้วแม่นปลูกให้บริษัทแล้วแม่นปลูกส่งให้ไทยคนน้อย
อืม สพอเรียวไปเห็นอยู่สวนเนาะตู่เนาะ
น้อยบัดนี้ไทยเขาบ่ซื้อแล้วก็ปะไว้จังซี่แล้วก็น้อย
ปลาไว้ก็ได้ขายอยู่ที่
เพิ่นก็ที่เพิ่งคือที่พอได้ขายก็คนน้อย
<laughs> กกอิหยังตู้นี่คือหากยาวซั่นนี่
อันนั้นกุกนางที่เอออันนั้น
เป็นหากมัน
กุกพุงคนน้อย
ฮะ
กุกพุง
อันโตอยู่ในอ่างน่ะบ่
นี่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 คนน้อยเออตัวอยู่ในอ่างก็แม่นนี่
อืม
กุกพุงตัวอยู่ในอ่างนะคนน้อย แล้วคนน้อยเอาหักให้มันลงนี้ แล้วเจ้าดินถม
เออ
แล้วก็จะหุดน้ำแล้วปลูกไม้ไส้นะคนน้อยนะ
เออคักแล้วตู้ ต้นใหญ่เนาะ
ด้วย
อ่ามันขึ้นตามโงนหินคักก็ดีต้น ตู้ซื้อตู้หยังก็ลืมถามซื้อตู้
โอ้ตู้สีนวล
ตู้สีนวลเนาะ
ดูก็น้อย
โอ้ได้ตู้สีนวลมาจัดการให้แฟนคักอีหลี อืมครูบาอาจารย์อยู่ทางลุ่มนั่นตัว บ่บ่มีปวกมากวนบ่ครูบาอาจารย์เขานะ โอ้ โดย อันห้อยผงขาวบ่อยู่บ่เขานะ เออใครแน่เนาะเขานะวิทย์ยามผล <laughs> บ่อยากมี โอ้ โอ้พาชมบรรยากาศวัดใหม่ โอ้หมุ่งศูนย์มนต์ข้ามปีนี่ อาจารย์บ่ขึ้นไปนั่งเบิ่งล่องเบิ่งบ่อาจารย์
เทิงนี่บ่
เลย นิมนต์ล่องเบิ่งแม่เขาหน่อย <laughs> จัดให้อย่างงามเลยตัวนี้
ล่องอยู่แรง นางอำตามมันก็บาน
<laughs>
MAHASRI เต็มพอดีเต็มเลย
โอ้พอดีแล้วยันหงายหลังเลยลงอิง
อำตามเต็มอยู่
นี่ออกเฮ่เลยแล้วหงายหลังนะ
โอ้ยยูทูบเบอร์ พักด้วยนะ ของแท้ตัวเนี่ย
โอ
ว่าเขาได้เอาอาสนะมาวาง
้ ต้นหูกวางวะน่ะ
ของแท้ตัวเนี่ย
เขากวาง
ต้นเวียงจันทน์เขากวางคือเนาะ
กวางคือ
เขากวาง
เออ
ไม่ของปลอม
มันของปลอมอีก
ของแท้ครับ มัดไว้บังคับที่ทั้ง ปกติพวกนี้ กินน้ำหลายอยู่นะ เลยแม่นละ ใส่เหงา
โอ้เพิ่นเอเพิ่นประดับดีว่าพวกไม่ออกกัน แม่ขาวแม่ชี งาม มีอ่างน้ำมนต์เนาะศูนย์มนต์ข้ามปีนี่มีอ่างน้ำมนต์ได้เด้นี่ อันนั้นอาจารย์เพชรว่าสิมานั่งกัน
พอเพียน
มานั่งเผาเทียน <laughs> อ่างน้ำมนต์ อ่างน้ำมนต์ธรรมศาสตร์ผุนหลายหมอได้นี่ อ่าครูบาอาจารย์มาเป็นเกจิเนี่ยนั่งนั่งคุ้มผู้ละหมอนี่ <laughs>
อันนั้นสิอาบน้ำมนต์แล้วมั้ง
อ่างน้ำมนต์ อ่างน้ำมนต์มงศูนย์มนต์ข้ามปี
เลี้ยงมันขึ้นมาปุ๊บ มีน้ำเนาะ
โอ้คือห้อยพุทธบาทเนาะ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำใหม่ตัว เที่ยงมันหรือต้องหลุม
อืม แปลนดีเด้ตู่เพิ่นว่าอนามัยไว้
เขาตอนตลาดเขาเอาฝุ่นตัวนั้นมาใส่นี่ เขาก็ใส่อยู่เขาใส่ได้ขนาด เขาใส่เด้อ ที่ตัวเขี้ยสุกๆผมลงบนเนาะ ตัวมันจะสี ปลายตาเนี่ย ตัวนี้สุกลงคือกันนี่
หมอน้ำมนต์หมอน้ำมนต์
ตัวนี้มัน
ห้อยพุทธบาทบ่นี่ อันนั้นส้นตีนคือลงเลิกแท้นี่
แต่ว่าจะได้กับสูงลงอื่น
ยะทานได้มงพักแล้วบ่เขาหน่อย อาจารย์สุชาติว่าสิมาเผาหมอน้ำมนต์ หมอน้ำมนต์สวดมนต์ข้ามปี
ต้องส่งคือๆหน่อยนึงได
เออประคำใหญ่ละ
ลูกประคำใหญ่ ว่าครับ ๆสีดำ บ่ได้ประคำใหญ่ครับประคำคนนั้นไปไหนเท่านั้นประคำอันนั้นประคำใหม่เขาโยงมือบ่เคยเห็นบ่
โอ้ อันมีหลายอันไว้ยะทานคือเห็น
เราเดียวถามว่าได้อายุ
โอ้ ก็หลายอันน่ะเสร็จแล้วนั่นน่ะแอวเอาได้น่ะ
ถวาย เพราะว่าอันย่าเพิ่นเฮ็ดให้นะเอ้าเขาบ่เห็นของนี่
โอ้ก็ใหม่แต่ก็งาม
โอ้โซ่ก็เสียสมบัติเลย
ๆขาวเพิ่น
เดี๋ยวบ่มันเสียสำดื่มเอามาบ่ดื่มนะเว้ยซุปเปอร์เขานั้นซุปเปอร์นี่
โอ้ของดี
โอ้จับ
ใส่เบิ่งอยู่ใส่เบิ่งอยู่จานสุชาติ
โอ้ยบ่คืออาจารย์
อันแขนใส่คอลองเบิ่งอยู่
ตัวนี้ตัวนี้โต
<laughs> โอ้
เบาดีเว้ย
อาจวงแล้วก็เฮ็ดงามแท้นอน
งามเลยได้เฮ็ดคน
โอ
คนบอกแล้วว่าให้ได้เฮ็ดเตยคนได้เฮ็ดลูกไปแปลงนะแต่ว่าเอาเดี๋ยวนี้เอาไปหน่อย
้ สีมือเพิ่นว่านี่ อันขน้อยมีแม่แก่นขามอยู่ให้ท่าน
โอ้ยเอามาโลด
อันสิขออันหนึงนะคันเอามาให้
ส่งให้เราโลดคำมันนี่หลายส่งให้เราให้ได้เฮ็ดให้
อันผ้าผ้านี่นับบ่ถ้วนแล้วเขาว่าผ้าผ้าจนเขาบักถิ่ม
โอ้ ได้เด้อบ่เฮาตู้
เอาเอาอย่าไปตักอันนี้ครับ
ให้อาจารย์ใส่ลองเบิ่งอยู่อาจารย์
มีอยู่ในกระเป๋า
คืออยู่อาจารย์
เออใส่ใส่แล้วก็ทายเอาเพิ่นนะทำตามพุ่นนะ
โอ้สุดยอดแล้วครูบาอาจารย์
โอ้ยดำแต่ตัวนี้
เด้อ ห้าสี่สามสองศูนย์หนึ่ง
ป่าลำประคำประคำใหญ่เกือบบ่ใส่ปัจจัยรับบ่อะ
เหลื่อมดีขนาดเนาะ
งามไปดิอาจารย์จวงเฮ็ดนะสุดยอดเลย
คนน้อยมากตัวนี้คือเราเราเอาทั้งทั้งนี้ลงมานะอาจารย์เอาแต่เทิงลงมาสินะ
ใส่รีวิวเบิ่งได้ครับนะ
นี่คือประคำที่พระอาจารย์จวงจันทร์อยู่ที่แขวงเซกองก่อนนะเมืองท่าแตงเพิ่นเฮ็ดถวายให้เพิ่นจะเฮ็ดอันนี้เป็นไม้ขะยูงนะเขาน่ะ
อืม ใช่ครับนะ
ไม้ขะยูงที่หายากเป็นทอนมา
อืม
เพิ่นให้โยมเพิ่นโซ่แหวกมาโอ้ได้หลายอันเดียว
ขยุ่งพาพาบ่นี่
ขะยูงจักแม่นผ่าพาบ่ผ่าพาเขาน่ะแต่ว่ามันดีเขาน่ะแต่ก็ผ่านขั้นตอนของครูบาอาจารย์เพิ่น
อืม
อธิษฐานจิตให้ซึ่งเป็นอาจารย์เจ้าแขวง
เจ้าแข็งบ่
ยะทานโถยเขาน่ะ
โอ้ยังทานโถยเห็นให้สุดยอดแล้วครับนะ
ยะทานโถยเป็นผู้อธิษฐานจิตให้เขาน่ะอาทิตย์หนึงเขาน่ะ
อืมคักหลาย
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ผลนายอาจารย์มหาอุทิศตัวนั้น
ตัวนี้
ตัวนั้นเป็นอ่าเป็นสายข้อเขาน่ะเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ร้อยแปด
โอ้งามงามเบิ่งถ่ายรูปอันหนึง
ตัวนี้เป็นร้อยแปด
ร้อยแปดตัวนี้มันเป็นร้อยแปดตัวแปดร้อยตัวนี้
คำร้อยแปดโอ้คักดีตัวน้ำมนต์งามเลยถึกใจเลย
เนาะ งามตัวนั้น
เชี่ยวไม้ค้ามาให้เราเซียนอาจารย์จวง
อืม
คิดว่าได้จักอัน
ก็คันมันสิยั่งในถอนแผ่นหนึ่งคั่นน่ะบ่ทันได้เลื่อยเลยตัวนั้น
อืม
บ่
คันเขามองไปทางใด เอามาให้ยะทานว่าสิได้เลยทอนซ้ำเซาเนี่ยเขาบ่ลงให้เขาน้อย
ก็ไปใส่ไป
เอาลงใส่
ก็ก็
มันต้มน้อย
โดยโดยบ่เต็มบ่เป็นหยัง
โอ้สนใจนี่จันจวงเลยนี่
เอามาที่มานั่งสันกาแฟกันที่คั่นน่ะ กาแฟเอามามามา
กินกาแฟด้วยกัน
ถามชื่อเพิ่นหั่นแหละเขาน่ะถามว่าเส้นไฟปานใดเส้นหนึ่งได้ปานใดเพิ่นน่ะ
โอ้ สนใจสิติดต่อเพิ่นจังได๋นี่
โอ้เขาน่ะสิคันอาจารย์อยากได้เขาน่ะสิถวายให้
เขาใส่เขาใส่สำหรับเฮ็ดหยังอาจารย์นี่ประคำนี่เขานะ
พุทธคุณขนาด พุทธคุณเลย
เขาน่ะก็บ่เคยว่าเอามาใส่จังได๋เขาน่ะถือไว้
เอา เอาเอาบริกรรมจังได๋อาจารย์ครูบาอาจารย์นี่
อืม ไว้สร้างสมาธิซื่อๆกันนะ
โอ้บอกประสบการณ์ให้กูว่า
อย่างหนึ่งสองสามประมาณนับซื่อๆคือนับลมหายใจแหละครับ
โอ้ไว้นับ อืมบริกรรม
เนาะ คล้ายๆนับก้าว
บางคนก็หายใจเข้าหายใจออกหนึ่ง
อืมแม่น
เนาะอาจารย์เนาะแล้วก็แล้วก็เลื่อนไป
แม่นแม่น
โอ้
ความพิเศษของมันก็คือเอามานับลมหายใจสร้างสตินะครับเนาะ
สร้างสติขังในโตเนาะเขาเนาะ
โอ้ย
บ่บ่ได้ค้างในโตเด้
อัน ที่ทิเบตทิเบตเขาเจ้ามักไปบริกรรม
คันค้างกันว่าไกลๆหน่อยได้คั่น
<laughs> ไก่น้อยว่าขัง <laughs> งามดิเห็นแล้วกิเลสขึ้นอยากได้เลยเฉพาะเพิ่นเสื่องไว้ตัวนี้ <laughs>
ใส่กระเพาะนี่ได้ใส่กระหูนี่ได้นี่
งามงามงาม
ข้างในบ่ได้เอามาตัวนั้น
เอาดิกาแฟกาแฟ
ตัวนี้ตัวนี้แม่ขยุงเนาะ
จอกจอก
ไม่
หาใส่คน
โอ
ยุ่ง้
ถือหน้าก่อนสิหาไม้แก่นขามผ่าๆไปให้เพิ่นเฮ็ดให้ถึงผ่าพาถึงอันจักสตินแล้วตอนนั้นคักอยู่มีโอกาส
จากสตินพาเลย
<laughs>
<laughs> ฝาก
ครูบาอาจารย์เอาไว้
หลายพาอยู่
เอาไว้บริกรรมเนาะ
พาจะได้ไป
มันเบาพร้อมเนาะมันบ่หนักเนาะ
เบาครับเหมาะสำหรับขน้อยสุดเลย
โดยแม่นอยู่
ถวายอาจารย์
แต่ว่าคนใส่ไปซะก่อนเนาะ
<laughs>
ถวายอาจารย์
โดยอาจารย์ใส่ซะก่อน
โอ้รูปประคำพิเศษ
ใส่ใส่ไปซะก่อน
ใส่ไปซะก่อน
โดยใส่ไปซะก่อนก่อนนะซึ่งซึ่งซึ่งเป็นประคำแรก
งามงาม
ตัวนั้นเก้าอันบ่อาจารย์หรือสิบ
ที่คนจับใส่ จักเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้สิบห้าซะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
แล้วแต่แขนเนาะแขนใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
สิบห้าลูกไหมท่าน
สิบห้าลูก
มันมีความหมายบ่สิบห้านี่
บ่จัก คันถามความหมายนี่แล้วเด้
อืมมันหลายกว่าสิบสี่ครับ
ความหมายมันก็สิแม่นหลายกว่า
สิบสิบห้ามีบ่หลักธรรมกันนะ
หลายกว่าสิบสี่อันใดก็น้อยกว่าสิบหกก็เนาะว่า
สิบห้า
หลายกว่าสิบสี่น้อยกว่าสิบหก
หน่อยกว่าสิบหกเนาะ
โดย
โอ้ยว่าจะฮู้ความหมายมัน
บ่แม่นฝ่ายเกจิเนาะมันก็ยากเด้อเว้ย มีแต่ฝ่ายสดฝ่ายสันนี่แหละเขาน่ะ
อืม
นิมนต์สันกาแฟเขาน่ะกาแฟ
ปิดคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้